สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีผักมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ผักชนิดนี้มีชื่อว่า Cime di rapa เป็นภาษาอิตาลีนะคะ หรือจะเรียกว่า broccoli rape ก็ได้นะคะ เป็นผักที่นิยมปลูก ทางตอนใต้ของอิตาลีนะคะ เมือง ฟาซาโน ปุคเลีย อิตาลีค่ะ สำหรับผักชนิดนี้ก็จะนิยมหว่านเมล็ดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือน สิงหาคมถึงตุลาคมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นไม่ร้อน ผักชนิดนี้ก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ในช่วงเดือน มิถุนากรกฎาก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า จะไม่ค่อยสวยแล้วก็ได้ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้นจะเล็กแล้วก็ จะออกดอกซะมากกว่าค่ะ นี่นะคะลักษณะใบ ก็เหมือนผักกวางเอ้ยเหมือนผักคะน้าเลยทุกคนคล้ายๆคะน้า ดอกของเขาก็จะเหมือนดอกของ Broccoli รสชาติก็คล้ายๆกับผักคะน้าเลย สดมาก สดมากๆเลยนี่ นะคะ Good Costa Papa ช่วงนี้ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะสำหรับ ผักชนิดนี้ที่ จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะในช่วงนี้เราซื้อมากิโลละ1.50 ยูโรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สามารถทานได้ทั้งก้านใบแล้วก็ดอก สามารถนำไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ผัก เอาไปทำเป็นเค้กผัก ลาซานญ่าผัก และเราก็ยังชอบเอามาทำเป็นไข่เจียวได้ด้วยนะคะทุกคน ก็และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ นอกจากนี้เราก็จะชอบนำมาทำเป็นอาหารไทยจำพวก ผัดแทนผัดคะน้านะคะทุกคน ผัดคะน้าหมูกรอบเราก็จะใช้ผักตัวนี้แทน ผัดน้ำมันหอยเราก็ใช้ผักตัวนี้ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ ต้มแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกปลาทูก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ ทำเป็นไข่เจียวแทนผักชะอมทานกับน้ำพริกกะปิก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ วิธีการหั่นก็ไม่ยากนะคะทุกคน เราก็จะดึงเอาใบที่แก่ๆ และก็เหลืองออกให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็จะ ทำการตัดเป็นชิ้น สำหรับใบที่อ่อนนะคะ และสำหรับช่อดอกก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะทุกคน ก้าน ถ้ายังอ่อนเราก็ทานได้เหมือนกัน โดยเราจะปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ลักษณะการปอกก็คล้ายๆกับผักคะน้าเลยทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็น ส่วนที่เราหั่นไปตะกี้นะคะ เราก็จะนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มประมาณ 7-8 นาที เพื่อทำเมนูสปาเกตตี้ผักค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Pia Pattaravade ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ